ตัวเท่าไหร่นี่ครับ
ตัวละห้าสิบหก
ตัวละห้าสิบตัวละหกสิบ
ตัวนี้หกสิบอาจารย์
ตัวใหญ่อีหลีเลยพี่น้อง
ใหญ่
เราเลี้ยงอย่างงามเลย
โอ้ยบ่ต้องห่วง
สวยงาม สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุภูสุขคนครับ เมื่อนี้เช้านี้ผมพาพี่พาน้องมาเลาะตลาดเช้าวันอาทิตย์บ้านหัวนาตำบลหัวนาอำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีของเฮาครับผม บรรยากาศข้างใน แล้วเขาจะย่างเข้าไปน้ำกันครับ ไปกันเลยพุ่นนะ อะไรบักแตง บักสีดา หลายสิ่งหลายอย่าง หวดเถิดก็มีกระติบคงติบเขา ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง จ้ะ ย่างเลาะเบิ่งน้ำกันเลยครับคือห้องกระถอด ผักมีซีใบบ้านเฮาคือเก่าครับหมากหอย <laughs> ข้าวโพดต้ม นะที่ปูนา ผักกระแยงก็มี อันนี้ต้นนี้อย่างนี้ครับ โอ้ ต้นบักเมาใหญ่นะบ่ครับ โอ้ต้นบักเมาอันน้อยๆนะก็แม่นบ่ครับ โอ้ต้นบักเมาเด้อพี่น้องเด้อซื้อไปปลูก ต้นบักเมาใหญ่แล้ววะ แล้วก็มีกบหน้าคือกันตัว ปลาลงลีปลาคือสิมันปลาขอน <laughs> คือสิว่าต้นได้ลงลีดอกโอ้ยกำลังโตพอดีเนาะ ถ้าเป็นฝนมานี่หมอก็สิใหญ่ข้าวเดียวเลยเอาพอดีใส่เบ็ด ฝนมันบ่ตกจักเถื่อน้องเอ้ย ฝนบ่ตกจักเถื่อ หัวบักหอยหัวใหญ่แล้ว
มันบ่อึดบักหอยนะมันนั่น เจ็ดโลอยู่หันก็มีแล้ว
จังคู่ผู้เฒ่านะ หาตะไคร่มักหอย อย่างนะครับ โอ้ ทางมันขายดีเป็นไก่นะครับเด้อไก่สดลูกสิ้น อย่างเราเบิ่งแนวค้าแนวขายแบบบ้านๆเฮาครับผม ตลาดเช้าวันอาทิตย์บ้านหัวนาครับ คุณน่ะ โอ้ของแม่เรา ถุงเท่าไหร่นี่แม่ ครับพวกปลาบูปลาหยังนี่ครับโอ้ โอ้แม่เราเฮ็ดรวมปลาตองปลาบูปลาโหลด หกสิบบาท เป็นปลาห้วยปลาหยังเขานี่บ่แม่ปลาห้วยปลาหนองเขานี่บ่ครับ ปลาเขื่อน โอ้เบิ่งแน่พี่น้องปลาบูแม่ จักบาทนะแม่ปลาบู หกสิบบาทเด้อครับเด้อปลาบูแม่เราเบิ่งนะโอ้
มันหอยนั่นก็สาว
นี่ก็บักหอยกะซ่าว มันปลาร่วมกุ้งน้อยแม่เราก็มีเด้อครับเด้อกุ้งฝอยกุ้งหยังเขียดโม่ก็มีหมกเนี่ยแม่หมกหยังน่ะ หมกกุ้ง
ตรงไหนในตัวนี้
อืม ปลาหลดปลาบูปลาตอง มีหลายอย่างครับแนวอยู่ในกินบ้านเฮาปลาโขงเอ้ยปลาเขื่อนแม่เราว่าปลาเขื่อนปลาหนอง <laughs> แม่ได้หยังบ่ทันได้หยังอยู่ นี่บอกซื้อแล้วก็เสียวเสนีบ่บัน
จ้า
<laughs> ให้เตรียมแป้งจังเมื่อ
ไปแล้วจ้ามา
<laughs> ครับพอดีมาซื้อกับแป้งละใส่กับแป้งเมื่อเลย <laughs> โอ้อย่างนอกบ้านหม่องนี้คือจุ่มกันคักแท้ ขนมหวาน
ของขายหลาย
<laughs> ของขายหลายคนหลายครับบ้านเฮากำลังเริ่มมาแล้วเช้านะ อืม
ขายทอดตลาด
เอ้ยนะพี่น้องพี่น้อง คนขายก็ยืนถ้าขายคนซื้อก็กำลังสิเริ่มมาแล้ว มันก็ยังเช้าอยู่นะครับเนาะเบิ่งไฟที่ไฟยังบ่ทันปิดเด้อครับเดี๋ยวตีห้ากว่าๆก็ได้พอหกโมงเลย แนวอยู่แนวกิน
เมื่อเมื่อเฮ้ยสิได้เตรียมไปเตรียมต้มปลาร้าแซ่บไปซื้อเครื่องปลาร้าต้มนี่เด้อ
ตรงนี้แก้ว แหนมหมูหกห่อห้าสิบเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นค่ะแซ่บแซ่บค่ะ
แซ่บแซ่บ
แซ่บอีหลีบ่แซ่บบ่เอาเงินได้นะ
ใบตองน้อยเดียวเด้อพี่น้องเด้อโอ้โหหมูบักหลายหนึ่งเด้อครับ
ใช่ ทำเองอันนี้เองค่ะดูได้ค่ะซิมได้เลยค่ะ
เฮ็ดเองเลยบ่พี่ อุ้ยพุ่นนะ
ขอบคุณค่ะค่ะค่ะ
ใส่ใบตองน้อยเดียวเด้อครับเด้อ
แมนค่ะแมนค่ะ
หมูบักหลายหนึ่ง หกห่อห้าสิบบาทครับ
ค่ะ ใช่ค่ะห่อเดียวสิบบาทค่ะ
ห่อเดียวสิบบาทหน่อมงหน่อไม้เดี๋ยวหน่อสดหน่อต้มหน่อเคียนกันยังมีอีก อีปงอีปู
เฮงจะเฮงเฮ
<laughs> หมากหอยผักกระแยง
ง โอ้ยผักกระแยง
โหดโพ่ ผักกระแยงบ้านเฮาเจ้าบาทได้พี่สามบาทบ่สิบ
สิบบาท
สิบบาท ผักกระแยงบ้านเฮานึกว่าเป็นเศร้าบาทสิบบาท
สิบบาทถูกๆค่ะ
โอ้ ย หมากงหมากหอยหมากเข่งก็มีเลยครับหมากเข่ง มีสีอะไรแม่นจังไดก็เดี๋ยวนี้มันจอบทายอย่างนี้
เป็นไงสวัสดีครับ
เมียเรา เขียดนี่เขียดจะหน้าบ่แม่นี่
แม่น
เขียดจะหน้าถุงเท่าไหร่ครับ โอ้เขียดจะหน้า
เจตนาก็มี นี่
บ่เคยเห็นปานใดเด้อเขียดจะหน้าเนาะส่วนมากเห็นแต่เขียดโม่กับกบกับหยังกันนะครับแต่ว่าผมว่าเขียดน้อยอีหยังขาวๆมันคือหาบ่ค่อยเห็นเลย เขียดจะหน้าเด้อพี่น้องเด้อยังมีเด้อ นั่นปลาคอน้อยคือสิบ่แม่นลงลีดอกปลาคอน้อยคอน <laughs> น้ำแห้งหลายเนาะแม่เนาะ
แม่นแม่นน้ำแห้ง
กบหน้าเขาถุงเท่าไหร่แม่กบหน้าเนี่ย
กำลังถุงละร้อย
กบหน้าถุงละร้อยเด้อครับเด้อ มีเขียดจะหน้ามีปลาคอ
ย่างมันก็
แล้วสิแบบปิ้งสุกแล้วก็มี เฮ็ดปิ้งแล้วเท่าไหร่ละแม่ปิ้งสุกแล้ว
สามสิบบาทจ้ะ
ฮะ
สามสิบบาท
สามสิบบาทเลยครับเด้อ
งามเลย โอ้ยจะไม่เห็นดีจะมากบดีๆเลยเลยเฮ็ดให้เพิ่นเพิ่นอยากทำก็มีเนาะเพิ่นมันอยากเฮ็ด
ครับ หน่อยซื้อข้าวหลาม เอามาซื้อกบหน้า กบหน้า ต่อแก่บ้านเฮาหากินกบกินเขียด ยามนี้ก็แม่นกบแม่นเขียดแม่นปูปลาหน้าน้ำแล้วพี่น้องแต่ว่าฝนมันบ่ค่อยตกปานใดแต่ว่ามันก็ยังมีพออยู่พอกินบ้านเฮา อึดบ่อยากครับผมไป เอาเราไปเบิ่งทางพุ่นนำกัน เอา เราไปเบิ่งนำกัน ปลาดุกปลาดุก ปลาดุกโลละแปดสิบห้าบาทนะครับเด้อ ปลาดุกโลละแปดสิบห้าบาทนะ ยาวไปทางพุ่น เขาจะไปทางพุ่นพี่น้องยาวไปทางพุ่นก็มีคือเก่าเลยครับเด้อ ออนซ่อนหลาย ห้ายางเบิ่งเรื่อยๆ ไปนำกันพี่น้องเลย กบหน้าลายแล้วตรงนี้เนาะ อืม คำว่าห้าบาท ผักกะแยงห้าบาทห้าบาท เนาะเบิ่งนำกันครับ ข้าวเม่า ข้าวเม่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยู่ดีมีแฮง
อยู่ดีมีแฮง บ่ค่อยได้มา
เหมือนกัน
ครับ
เพิ่งได้มาอาทิตย์ที่สอง
มาก็มานั่งแอบเพิ่นอยู่นี่ ก็คันแนมบ่ดีก็บ่เห็นลาวเด้อพี่น้องเด้อ
นั่นๆๆ เพิ่นให้แอบ
พวกตอน ตอนเราอยู่หั่นเด้อเนาะ มุมนั้น
เพิ่นย้านฝนตก
โอ้ ก็เลยมาลี้
แม่น เพิ่นให้มาลี้ย้านฝนตก
ครับ หน่อไม้เพิ่นสู้ฝนได้ ข้าวเม่าสู้ฝนบ่ได้ครับ ครับผม ข้าวเม่าตาการคือเก่าครับผม ขายจอกเท่าไหร่นะพี่
จอกละซาว
จอกละซาวบาทคือเก่านะครับ อันข้าวเม่าทอดนี่เลยครับ
สิบบาทจ้า
สิบบาทเด้อครับเด้อ พี่ลาวกลับมา มาแทบทุกนัดเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
มาแทบทุกนัดตอนเช้าแล้วครับ ก็สิแอบๆ อยู่นำหมู่นี่ล่ะ แนมเบิ่งดีๆ เจ้าสิย่างผ่านลาว แนมเบิ่งดีๆ ลาวก็สิลี้อยู่นำหมู่นี่ล่ะ เออ ครับ
ใช่เรา
เลยร้านปลาร้านหยังมานี่ล่ะ
ใหญ่อยู่
โอเคครับผม ขายดีๆ ครับ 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 คือลาวก็นั่งอยู่นี่แหละครับ คนอีสานบ้านเฮาเห็นก็ทักทาย ม่วนซื่นโฮแซวกัน เบิ่งเลาะไปเลาะไป อันนี้ก็เป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งเพิ่นครับ
โอ้ย คนว่านี่กล้ามใหญ่เลย จะเป็นได้ตาม โอ้ย กูคือกันเด้นี่
เฮ็ดพุ่นล่ะครับ
อ๋อ ของกูมีเนื้อเด้ มันมันนั่นบอด มีบอด
เห็ดฟาง เห็ดฟาง
สุวรรณไฟฟ้าก็มี สุวรรณลูกก็มีนะครับ ดอกสุวรรณตลับเมตรนะครับ ค้อนตีตะปูฉาบ
ย่างไปเบิ่งนำกันทางพุ้นเด้อครับ คือจั่งอาทิตย์ก่อนๆ ผมเห็นเพิ่นคือยังเพิ่นขายแม่ ลาวขายไอ้อิหยังเกาะ บักตงบักแตง ผักมีสี่ใบใส่ล้อใส่รถเข็นนะครับ
นะครับ อุปกรณ์ช่างนะครับ เกินร้อย เกินร้อยนะครับ ที่ของไฟนะครับ
แม่เรา
หรือว่าจะตะไบสามเหลี่ยม ตะไบเหล็ก เหล็กหรือไม้นะครับ ตะไบนะครับ เรียกว่าเอานะครับ ที่วัดลมรถนะครับ อุปกรณ์
มันเป็นตะปานั่นนะครับ ขายดี ปลาทูพอแล้วก็ขายดีคือกัน เทนำบ่ทัน แพ็คนำบ่ทัน
ครับ หรือว่าจะได้เลื่อยไม้ เลื่อยคันธนูนะครับ เลื่อยตัดเหล็ก เลื่อยตัดไม้นะครับ หรือว่าจะได้ค้อนเหล็ก ค้อนกลาง ค้อนยาวนะครับ
ไปเบิ่งแม่ลาวก่อน ห้วย มื้อนี้คือบ่มีบักตงบักแตงเนาะ มื้อนี้มาแนวใหม่ แม่พี่น้อง
ก็มีนะครับ
มื้อนี้แม่ลาวมีผักมีสี่ห้าหกเจ็ดใบมานำตัวมื้อนี้ ว่ามีแต่บักแตง บักแตงสิเบิดแล้ว มื้อนี้ผักมานำ บักถั่วกะนงคะน้าคือเก่าครับ เต็มล้อคือเก่า ล้อหมานลาว <laughs> ไปนัดใดก็สิพ้อล้อหมานคือเก่า <laughs> กับลูกค้าเรากันหนาแน่นคือเก่าครับผม ขายดี หุ่มครับ ค้าหุ่มล้อหมาน <laughs> โอ้ ทางพุ้นก็สิแม่นทางเข้าทางออกคือกันนะครับเด้อ ยาวไปทางพุ้น
เก้านิ้วนะครับ
โอ้ พี่น้องเบิ่งนะ โอ้ เราก็เฮ็ดดีแท้นี่ อ๋อ โตเท่าใดโพดโพอีหลี งามงามครับ งาม
นะครับ เสียงหน่อยนะครับ
เพราะว่าเราขายดีหลาย
นะครับ
เบิดละ เพาะนำก็สิบ่ทัน ขายดีคือเก่า
ไม้ขี้ยุง ไม้ช็อตยุงนะครับ ไฟไล่ยุงนะครับ มีหลากหลาย
พอแล้ว
สีนะครับ
ขายดีหลาย
สายไฟ มอก ไม้ขี้
ผักกระแยงผักกระแยง เด้อผักกระแยงเรายังยังอยู่ตัว ครับมาซื้อผักกระแยง จักบาทนะครับ สองกำครับผมสองอันสองอย่างเพื่อนสองท่งบ่ มาแม่ใส่ถุงที่สองก็ยังวะ ใส่ถุงสองถุงก็ยังวะ <laughs> สองอันนั่นแหละครับ ปูหน่อยแล้วก็มีนะครับ
สองถุงแล้วล่ะ
จักเพิ่นเอิ้นท่งเอิ้นกองเอิ้นกองบ่โอ้ยว่าเป็นเห็ดเป็นท่ง
แต่ว่านั่งอยู่ท่งอีหยัง
มันบ่ได้ห่อเป็นท่งเด้อเด้อ สองธงสองกอง หอมๆเลยแล้วตัดแต่ยอดมันมาให้มันเกิดอีกเนาะครับเนาะคันเฮาถอนมาคือว่า
ถอนมามันผัด
เนี่ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับหอมขนาดว่าตะซูน ผักกะแยงหน้าเฮาพี่น้อง หอมหลาย ว่าแต่ซูนเพิ่น หอมห่วยห่วย กะแยงบ้านเฮา นะพี่น้อง คึกคักคือเก่าเด้อครับเด้อแห่งเริ่มสวยมากแห่งคึกคัก นี่พี่น้อง ทางออกไปทางนอกนำกันเลยครับ คนเริ่มหลายแล้วครับพาพี่พาน้องมาเลาะตลาดเช้าวันอาทิตย์บ้านหัวนา ตำบลหัวนาอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีของเฮาครับผม